เริ่มก่อนเลย ขึ้นไม่ถูกค่ะ
เอาใหม่ มันไม่มีคาราโอเกะแบบที่ให้มันมีคลอคลอหรอวะ ได้เจอครั้งสุดท้าย <laughs> ตอนที่ดูรูปถ่ายและเมื่อหลับตาครั้งใด ยังเห็นเธอ แต่ฉันในฝัน ฉันน้ำตาล้นเอ่อสุขเพียงใด เธอในจินตนาการ ฮู ฮู พี่โฟกต่อ
แม้เพลงนี้เธอไม่ได้ฟัง ทุกทุกคำที่เธอบอกไว้ งดงามแม้ยิ่งห้ามใจฉันจำได้เสมอ ไป
ที่เธอเคยบอกฉั
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
นอย่า ร้องไห้
อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่ โปรดรับ
โปรดรับ
รู้ที่ยังอยู่ในใจ
ที่เธอเคยบอกฉันอย่า
ที่เธอเคยบอกฉันอย่า ร้องไห้
อยากขอโทษที่ทำไม่ได้ที่วาดไว้ด้วยกัน
เลิศ เลิศ
จากนี้ฉันต้องฝันคนเดียว
จบ
ให้งดงามเหมือนเก่า
เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
จบเธอเพียงเราทวนทุกไป ดอก เพียงแค่ตื่นนั้น ก็เลือนลางทุกสิ่ง ว่าความเป็นจริง นั้น ไม่รู้ว่าร้องไม่เป็น
โบกี้ต้องปลื้มในตัวพวกฉันอะ
แม้เพลงนี้จะไม่ได้ฟัง ทุกๆคำที่เคยบอกไว้ งดงามแม้ยิ่งห้ามใจฉันจำได้เสมอ
ไป
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยากขอโทษที่ทำไม่ได้
โบกี้เหนื่อยอะ
วาดไว้ด้วยกัน
เป็น feel เสียงไม่ถึงเป็น feel แบบ โบกี้เป็นเป็นโควิด แล้วปอดปอดหายไปหนึ่งข้าง
เฮ้ยเหนื่อยวะทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้วะ
เปิดเถอะเปิดเพลงธรรมดา เฮ้ย
พี่ชาห้ามทีห้ามตัวเองก่อนตอนเนี้ย หน้าหน้าทองไหม
อีกเมื่อคืนก็ร้องแล้วนะ
จริงไหม
ได้ฉันว่าฉันร้องเพลงนี้ได้
พี่โฟขึ้นก่อน
โอเค
คำเมื่อวานที่โฟบอกว่า
อะไรอ่ะ
ลำโพงต่อบลูทูธอะ
เลิศมากแล้วฉันเปิดคลิปฉันอยู่เจ้าสาวช่างผมนั่งหันมองหน้ากันอ่ะกูแบบโอเคเลิศ เอาลำโพงไปด้วย
จริงเหรอ
เออพกไปด้วย ใครต่อใครที่มองเข้ามามีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจเธอเอาไว้ แต่ฉันคงไม่มั่นใจ
พี่บอก <coughs> เดี๋ยวเจ๊จะสอนนะ
โอเค ทุกคนดูอะไรเพลินๆไปก่อน
<coughs> ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครไม่แย่งไป
เหนื่อยอ่ะ โจอี้ทิ้งกีตาร์แล้วอ่ะ
ขอให้ฉัน ได้เก็บไว้ คนเดียว
ไปค่ะ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจที่มีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อม มันไม่ตรงคีย์วะ
โอ้
เออ
ย
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป
อุ๊ย
ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว
แต่ฉันลูกศิษย์ครูสลานะ
เอาดี ฉันบังสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม อย่าให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
แดนเซอร์มาแล้วค่ะ
เฮ้ย หนูโดนแกล้งเหรอลูกหนูโดนแกล้งเหรอคะ
แดนเซอร์ตูดเปียกมาแล้วค่ะ
โดนแกล้ง ดังตรงนี้
มันกระโดดอ่านอนนอนนอน
ดูขนมันดูขนมัน
นอนนอนนอน
มันอย่าบังคับมัน ไปลูกไป
จบ
บอกแล้วเราเป็นไอ้นี่นะเอาเพลงดาวดีกว่า
เพลงดาวคือเพลงอะไร
ฟังแล้วเหนื่อยค่ะขอโทษนะคะทุกคน อย่าดามงดราม่านะ ตีนะอือหือพี่โฟก หนีบหูมันดิ อย่าเราเล่น หากคืนนี้ อยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง
ฮะ
ช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฟังฉันที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมัน มันไม่ตรงคีย์อ่ะ
ได้ได้แล้ว ได้แล้ว เหินละเสียงได้
จากคำพูดวันนี้ รักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันนั้นก็ไม่อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าพังหมดแล้วทีวี สลักจิตดีกว่า มีแต่เพลงเศร้าเนาะเพลงไทยอ่ะเขาไม่คิดจะเป็นเพลงสนุกสนุกบ้างเลยเหรอ
โอ้
จากวันนั้น
ฮะ เขาร้องเพลงเพอขึ้นจริงทุกคน ทุกคนคิดดูว่าเวลาฉันแต่งหน้าแล้วเวลาชีต้องออกคอนเสิร์ตอะฉันต้องกำกืนฝืนทนแค่ไหนนั่งทนชีร้องเพลงค่ะ
อย่าอย่า เอาเพลงอะไรดีไม่มีเพลงสนุกเลยอ่ะเบื่อว่ะ เจ็บนะเส้นนั้นอะ
มันอีนี่ มันเหมือนผมงอกใหม่
เจ็บนะเนี่ยพี่โฟกทำผมเจ็บ
เฮ้อ เสร็จรอเก็บ ใส่ชุดแล้วถ่ายรูปป่ะ
ไม่มีชู้หรอก
วีมาละ อย่ามาบูลลี่ฉันค่ะ ฉันร้องเพลงให้ฟังค่ะเมื่อคืนเอาเปลี่ยนฟิลเตอร์หรอ โอเค ง่ายเกินไป
โจอี้บอก ยกค่าลิขสิทธิ์ให้เลยขี้เกียจเก็บละ อะไรเข้าตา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 โน่อะไรเข้าตาโน่
เราจะขิดไปพร้อมกันค่ะ
เห็นแววตาก็รู้ ก็เข้าใจ สิ่งไหนเธอต้องการ หูมีปัญหาแน่เลยอ่ะ ก็ยอมให้เหมือนเคย ทุกอย่าง ก็แม้วันนี้จะทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย
ได้
ที่เคยพึงพอใจวันนี้ไม่มีค่าพอ แล้วทาเล็บอยู่ด้วยนะ
ได้แอด เป็น challenge
เหนื่อยไม่ร้องแล้วร้องไม่เป็น เพลงนี้ดีกว่าหนูร้องได้
เคลมเลยเหรอ
หนูร้องพอนะเพลงเนี้ย นี่เวอร์ชั่นในบนหมอลำนี่หว่า พอโลกกับสายไฟลูก
อ๋อ
อยากฟังพะโล้ร้องมหาลัยวัวชน เฮ้ยมันกันเลยอะ
มันชอบยุ่งกับกระเป๋าฉันมาก
ว่าชื่อ
เสียเงินทองไม่ตายอ่ะ
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่จะเสียเธอไปจะตายดูดคนหัวใจลงละลายคงคิดถึงคนหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ แน่
ได้มากเพราะมาก
หัวใจคงจะโดนถ่านไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น ถ้าหากจะทิ้งกันไป ฉันนิดนะร้องว่าเฮ้ย
<laughs> มันชอบยุ่งกับกระเป๋าฉัน
ที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่งไป
ครอบครัวใหญ่มากค่ะวันนี้ห้าร้อยคน
แต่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 ท่อนนี้ไงที่ขึ้นผิด
ตอนคอนเสิร์ตอะเหรอ
เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายดูดคนหัวใจลงละลายคงคิดถึงคนหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอา ได้ ทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนทอดไฟรักเผาแหลกลาน นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
เสร็จละ เริ่มเพราะแล้ว เอ้า ที่ผ่านมาคืออะไร เริ่มเพราะว่า for for ten ให้ค่ะ
จะหาเจอที่อ๋อไม่ใช่ร้องผิด
โอเคจบ
เฮ้ย ไปอยู่วัดไปเหนื่อยละ นี่เมื่อก่อนชอบเพลงนี้มาก ขวดแก้ว คำบรรลัย
ใช่ค่ะนักร้องแห่งปีเสียงเพราะได้แก่คุณชอชอและฟอฟอ
ในวันที่เขาได้พบกับเธออีกครั้งหนึ่งความรู้สึกลึกซึ้งที่เกิดขึ้น ไม่ได้เข้าหนึ่งเบอร์ไม่ได้เข้าได้เจอกับเธอใหม่ๆไม่เคยกล้าคิดว่าไม่ได้เจอกัน แอบหลงรักเธอแม้วันกันการจนเกินจะซ่อนไว้ไม่ไหว แต่มีแค่คำถามโง่ๆเพียงบางเรื่องที่ซ่อนในใจ ไม่ได้ลึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้สมความคิดถึงที่เก็บไว้
มึงบอสอบปะ
สบายดีไหมจะไปทางไหน เดินมายังไงมากับใครหรือเปล่า อยากจะพูดคุยกับใจนานที่สุด แต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาว พยายามคิดคิดสักเท่าไร
เสร็จแล้วเนี่ย
ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า ว่าความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา ตึ๊ดตึ๊ด
เสร็จแล้วค่ะทุกคนแบตจะหมดละ
แล้วนี่ไม่ติดเหรอ
กำลังคิดว่าจะติดตรงไหนดี
ใต้ตา
หรือจะเอาอันนี้ ชมพูดีกว่า
ชมพู
ติดตรงไหนก่อนเอ่ยหนู
ทำไม่อยากไม่เห็นเป็นผมพี่โฟกเลยทำยังไงอะ
เปิด มันต้องไปตั้งค่าจ้าปลดล็อกก่อน
ข้างให้หน่อยสิ
เดี๋ยวขอดูรูปอีนี้ก่อน reference ก่อน หนุ่มบาสาปานค่ะ เออสุดท้ายเดี๋ยวเคลื่อนจะขีดไปด้วยกันค่ะ อันนี้มันอยู่ตรงเนี้ย
เอาแค่ข้างล่างก็ได้ ลองข้ามกำแพงเมืองจีน
ไกลนะ
ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน ชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ ร้องสากลเหรอได้ Best part ละกัน แต่ไม่เอาคาราโอเกะนะจะเป็นลม
คือขนพะโล้เต็มขนตา
เออว่าแล้วขนอะไร พี่โฟก็เลยอุ้มมันมาตรงปลายก็มี
เธอไปจูบมันค่ะ
มันมีอีกเชื่อหนูไหม นั่นแหละ นั่นแหละ ไอตัวดี Oh, hey,
เหนื่อยมาก
you don't know, babe, when you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing, and it don't change. If I had it my way, you would know that you are. You're the coffee that I need in the morning.
ได้ได้
เกือบฉลับเกือบฉลับ
ได้ ได้
พี่โฟกร้องเพราะมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Oh, hey.
ชอบเวลาอยู่กับฟอฟอฮะ
You don't know, babe, when you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing,
เอาจริงมันต้องมีข้างบนด้วยเว้ย
and it don't change. If I had it my way, you would know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see. เหนื่อยอ่ะ ร้องไม่พอไม่ร้องแล้ว ไม่ร้องอีกต่อไปแล้ว
ฮะแต่ว่าอีก <laughs> สองสามวันก็น่าต้องไปร้องเพลงนะ
เพลงอะไรอ่ะ
วันที่สิบ
สิบไหน อีกนาน
อีกไม่กี่วันไง รายการใหม่เนี่ย
อ๋อ อุ้ยเดือนหน้า
อ๋อไม่ได้เดือนนี้เหรอ
อืม อุ้ยอุ้ย spoil รู้ไปเลย
เซอร์ไพรส์ไงฉันไม่ได้บอก
อยากให้ร้องเพราะนะ เมื่อไหร่ให้ร้องเพลงเพราะนะ นี่จะร้องไม่หยุด
โอเคกูเตรียมฟังอีก วันคอนยี่สิบเก้าน้องชาร้องเพลงคอนอะไรยี่สิบเก้า
อ๋อยี่สิบเก้าเออว่ะ
คอนอะไรอ่ะ
ของไอ้นี่ไง พี่เบิ้ลปทุมราชอะ
มีคิวฉันเหรอ
ยังไม่
อุ๊ยได้ว่ะ
นี่ลงนี่ลงคิวพี่โฟกเฟกวันต่อวันนะรู้ปะ
ใช่เพราะฉันก็ไม่รู้คิวล่วงหน้า
นี่ไงเอาเอาคิวเดี๋ยวส่งไปให้แล้วเบอร์ เอาเร็วทำอันนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ ทำไม่เป็นนะ
ไม่ไม่สมมติสมมติไปเลือกรูปที่ wallpaper สมไปรูปก่อนที่จะตั้งไป wallpaper
ตั้งอยู่
เอาใหม่ ซ้อมยังยังค่ะเดี๋ยวโฟโฟต้องเป็นฟอฟอต้องเป็นโค้ดให้ค่ะ ทำไมมันไม่เหมือนของฉันวะ อืม นี่นี่นี่ แล้วก็ ฟิลเฟลว่าจะเลือกอะไรขึ้นมา ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับ iOS สิบหก อยู่ค่ะ ใครจอง สิบสี่ Pro Max สีขาวทันไปจองให้หน่อย เดี๋ยวให้เงิน ใช่ค่ะฟอฟอเป็นคนสอนค่ะฟอฟอเป็นคนโค้ชเองค่ะ เป็นโค้ชวอลเล่เหรอคะออกไปเลยค่ะยายคนนี้ น่ารักได้อีกค่ะคู่นี้ได้ค่ะ
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ
อยากให้ร้องเพลงหนุ่มเบาสาวปางค่ะ
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
พอพอสอนน้องชาร้องใช่ค่ะ
และขอโทษที่ทำไม่ได้
หนูจองให้เอาป้าเอาจริง
ที่วาดไว้ด้วยกัน
ฉันยังไม่ได้ไปจองมือถือเลยตอนนี้แต่มือถือฉันจะขีดละ เอ็นดูทุกคน เอ็นดูเดี๋ยวให้อยู่ต่อก็ได้โดยการเสียบ power bank ให้ อีกห้านาทีเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายภาพละ
เล่นยากอ่ะ
มันเป็นฟิลอุ้ย
ไม่เห็นมีขึ้นมาของพี่โฟกเลย
มันตั้งได้ว่าจะเอาอะไรขึ้นมาต้องไปตั้งเอง หายไปไหนอ่ะ ห้องน้ำเนาะ ง่วง
อุ้ยเล่นยากมากอ่ะ
แต่มันดูน่ารักขึ้น
ไม่เหมาะกับคนแก่อย่างฉัน
อยากฟังน้องหน้าทองร้องไปแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวฉันมีงานต่อค่ะทุกคน
แล้วดันตรงไหนอะ
ได้ยัง
อ่าไม่เห็นมีเปอร์
เว้ยทำไมเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
อ้าว เปลี่ยนได้ไง
ทำไมฉันเปลี่ยนได้แค่สีขาวอะ
เอา ไม่รู้อะไร วันจันทร์มันไม่ถูกกับสีเหลืองไงประเด็น
ไม่น่ารัก
เอาสีนมเย็นจบ
เสร็จทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพ วันนี้ครอบครัวใหญ่มากใหญ่จริงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพแล้วแล้วเดี๋ยวฉันต้องวิ่งงานต่ออีกหนึ่งงานนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนคืนนี้ See you tonight ค่ะ